ำแข็งจูเหลียงอ่ะ
จะนั่งกดเลยสอง
เก๋จังปลาแม่น้ำสวัสดีจ้า วันนี้เราก็จะมี ปลามาอวดโฉมมาเปิดไฟหน่อยเร็วๆเร็ว
จ้าจ้าจ้า
เดี๋ยวเราจะบอกนะคะ
จ้า
วันนี้เราจะรีวิวเลยนะคะแม่ค้าไม่ค่อยสวยนะคะ
เจอน้ำแรงไหมเจอน้ำแดงไหม
อย่า
อันนี้ที่ยังไม่ได้ปลดนะครับของขายครับ
อันนี้ยังไม่ได้ปลดนะ อ้าวเก็บ
ดู ค่อยโยนลงมาลูก
แป๊บ
อันนี้เรายังไม่ได้ปลดนะจ๊ะ อันนี้เราขึ้นใหม่ให้เห็นเลยนะคะ วันนี้ขายก็มีเนาะนี่ไอที่เราโยนไปนี่ก็คือปากกานะคะ
โอ้โห อีกกระสอบนึง
ลูกค้าปากกาทางเหนือนะคะ ขอบคุณมากนะคะ นี่เรารีบตีด่วนมาเลยนะคะ วันนี้เราก็ไปลงมาแล้ว วันนี้เราก็มีมาอีกนะคะ วันนี้
เตี่ยกินที่ไหนเตี่ยโอ้โห
เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวเราจะโชว์
ไม่ใช่ลูกแม่น้ำไหมเนี่ย
เฮ้ย
ตัดอย่างเดียวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะคะเดี๋ยวก่อนนะคะ ตอนนี้เราไลฟ์สดให้ดูเลยเห็นเลย ปลาเราขึ้นเยอะมาก เอาถังโฟมออกสิ
ถ้าขวดเบียร์หล่น
ถังโฟมนี่ค่ะ ของเราจะเป็นปลาไข่ล้วนๆเลยนะคะ ปลาไข่ล้วนๆเลยนะคะ วันนี้ผู้ช่วยเราก็เยอะมาก
โอ้
วันนี้
กระสอบเลย
เยอะมาก ไม่รู้กี่กระสอบแล้วค่ะวันนี้
นี่ขายเนี่ยไปดูด้วยดิ
เมื่อคืนนี้ประมาณ เกือบ500 โลนะคะ หมดไปแล้ว วันนี้มีอีกมีมาอีก
อะไรงั้นนะไม่ไหวขายล้วนๆบอก
เปิดรับออเดอร์นะคะวันนี้ เดี๋ยวเราจะชั่งให้ลูกค้าดูนะว่าไซส์หนึ่งประมาณกี่โล
ขายล้วน
อันนี้ไข่ล้วนๆเลยนะคะ นี่ เดี๋ยวเอาเราแกะที่นู่นไม่พอแล้วก็ต้องมาแกะที่นี่อีกนะคะ
โอ้ยุงมันกัด
เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เยอะมากไซส์นี้นะคะ จะเป็นปลาไข่ล้วนๆเลยนะคะ ปลาไข่ค่ะขึ้นค่ะ ขึ้นวันต่อวันนะคะ วันนี้ กดไลค์กดแชร์ได้นะจ๊ะ
กลิ่นไม่มีปลา
เดี๋ยวเราจะวิ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ลูกค้าดูว่าประมาณกี่โล
โอ้ เนี่ย
เดี๋ยวให้ลูกค้าดู ว่าวันนี้ขึ้นกี่โล
ฮะ
อันนี้เรามีแต่ปลานี้เนาะเยอะเลย
เห็นเลยป่ะ
โอ้ยอย่างน้อยอ่ะ
เทเลยเทเลยเดี๋ยวชั่งทีหลัง ไซส์ก็อยู่ประมาณเนี่ยค่ะ ไซส์อยู่ประมาณโล4โลครึ่งเนาะ เป็นปลาที่เยอะมากเลยนะคะ
เฮ้ยปากกา
วันนี้
ลูกว่า
เยอะมากเราจะไลฟ์ให้เห็นเลยค่ะสดๆเลย
โอ้
สวยๆเลยค่ะ ไซส์อยู่ประมาณโลครึ่ง1โลถึงโลครึ่งนะคะ
ยิ้มลอยดิ
นี่ค่ะ
เฮ้ยมีขวดเย็นร้อย
เราได้มาอย่างไงนะคะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ค่ะ ฉันนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่าเห็นไหม
ยัง
แล้วนั่งทำอุปกรณ์ อันนี้จ้างมานะคะ
เฮ้ยฟ้าของ
อันนี้มาจากอุดรธานีเลยนะคะ อุดรนะคะเถ้าแก่รถเกี่ยวค่ะ
ขับรถตู้มาเลย
ขับรถตู้มาเลยนะคะดูค่ะ
อร่อยค่ะ
ขับรถตู้มาเลยนะคะ วันนี้เพื่อที่จะมา เอาปลาแล้วก็จะขึ้นอุบลขึ้นอุดรค่ะ เพื่อจะมาหาปลาโดยตรงเลยนะคะ เพราะวันนี้คือของเรา เยอะมากนะคะ ตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณโลครึ่งนะคะเรา
ประมาณ300 โลครับ
วันนี้ก็อยู่ยังไม่ได้ชั่งนะคะ เดี๋ยวชั่งค่ะ
อ้าวชิบหายเลยครับ
ประมาณ300 โล
เดี๋ยวชั่งค่ะ ตอนนี้กำลังแบบไอ้นี่กันมากเลย
อ้าวตายหาแล้วไม่เอาใส่ไม่เอาใส่แล้วนะ
ตอนนี้คือ ถามว่า ตู้แช่มีหรือเปล่าคะวันนี้ตู้แช่เราพร้อมมากเลยนะคะ
มันให้นั่งปลดปลา มันไม่ให้ขึ้นเรือ
โจมาทั้งวันไป
อันนี้ก็ใหญ่สุดเนาะอยู่ประมาณ
เฮียถ่ายรูปให้ผมนี่
เดี๋ยวแป๊บนึง
ไหนเลย
เดี๋ยวให้ลูกค้าดู แต่ไซส์นี้จะมีน้อยนะคะ
ถ่ายรูปให้ผมผมจะจับขาย
ลอยเลย
ผมมาทำงาน
ไซส์นี้ประมาณ2 โลเกือบ3 โลค่ะไซส์นี้จะมีน้อยหน่อย
โอ้ก็ประมาณ
นับตัวได้ไซส์เนี้ยแต่ถ้าไซส์นี้จะเยอะไซส์โลขึ้นไซส์โลขึ้นจะเยอะนะคะ ไซส์โล2อันโล3โล4ถึงโลครึ่งอะค่ะเยอะมาก
กดที่นะ ถ่ายรูป
จะเยอะมากเลยค่ะ วันนี้เราขออนุญาตไลฟ์สดนะคะเพราะว่าเราต้องการโปรโมทปากกานะคะ
ถ่ายยังอ่ะ โอ้โห
วันนี้ เมื่อคืนนี้ก็เกือบ500 โลนะคะ หมดไปแล้ว
วิดีโออีก
วันนี้ก็
ใส่ลังโฟมไหมทีเนี้ยช่าง
จะอยู่อีกประมาณเยอะค่ะ เยอะค่ะ
เป็นร้อยตัว
วันนี้ของเราก็คือแบบเยอะมากค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะรวมๆจะดูอย่างเดียวนะคะ กดหัวเราะก็ได้นะคะวันนี้
น่ะเอ็มรอใครล่ะ
เฮ้ยอย่าเจ็ดดิ
ไหนอ่ะ
ยืมเสื้อ
กดได้เลยนะจ๊ะ
นอนนี่นะ
ถ้าเธอชอบคนแสนดีก็โทษทีแสนสวยปากกาค่ะ ถึงจะตัวดำแต่ใจดีนะจ๊ะ
เปียกอ่ะ
เดี๋ยวเจมต้องนั่งอะตัวเนี้ย
ถ้าเธอชอบคนแสนดีขอโทษทีแสนสวย เห็นปลาตัวดำๆอย่างนี้แต่ใจดีมากเลยนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์ได้นะจ๊ะ ที่ไปที่มานะคะเป็นปลาแม่น้ำนะจ๊ะ
ไอ้อ้วน หยิบใส่นี่เลย
ลอย
หยิบใส่อะไร
ปลาแม่น้ำอันนี้ก็คือได้มาจาก
มา หมด ที่เดียวเลยแหล่งเดียวมันก็
ลงข่ายกันค่ะ
มันเยอะจริงๆ
ค่ะ
กิโล
วันนี้เราได้ปลาเยอะมากเลยนะคะ
มันแม่น้ำไหลออกมาจากข้างวัดเขามีในแม่น้ำไหล
ตอนนี้ลูกเรือเรากำลังบู๊มากนะคะ
ใส่นี่นี่
ถึงขนาดปลดไม่ทันนะคะ
ปลาแตกน้ำด้วย
วันนี้เอาเท่าแก่รถเกี่ยวลงเรือเลยนะคะ เสียบาสค่ะเสียบาสค่ะ
เสียบานรถทัวร์
แอคเลยนะคะนี่ยิ่ง act ใหญ่เลยค่ะ คนนี้ค่ะ acting มากค่ะ
เสียบานรถทัวร์บอกเขาด้วย
เนี่ย
โจ้ถุงดำเจอบาสถุงยางอ่ะ
<laughs>
เสียบานรถทัวร์โจ้ถุงดำนี่บาสถุงยางนะ
โอเคนะคะโอเคค่ะ
บาสถุงยางลาดยาว
ทุกอย่างทำไม
ถ้า สนใจนะคะ
พูดไปเนาะเราตลกกันเนี่ย
อันนี้แผนกปลดนะคะ อันนี้แผนกปลดปลานะคะ
เดี๋ยวลุงหนิงก็ดูใหญ่นะไม่ดู
เยอะมากเลยนะคะ สนใจนะคะ เราก็ลอง ลูกเรือทุ
เฮียขายใหม่นะทำไม่ดีนะ
กคนที่อยู่ตะขีดนะ
ผมกลับมาบน อะไรวะ
เก๋จังปลาแม่น้ำรอช่างปลาอยู่นะจ๊ะ ให้ไวให้ไวให้ว่องเลยนะจ๊ะตอนนี้เราไลฟ์สดให้เห็นเลยว่า
ใคร ไม่ เขาจะสั่งปลา 100 โลไปเจอเสียตีนเหยียบเขาไม่สั่งเลย
ปลาเราขึ้น
นู่นหยิบนู้นช่างเลย
ช่างทีละ60 โลนะคะ
หยิบเลยหยิบทีละตัว
หยิบในเนี้ยขึ้นมาช่างทีละ60 โล 60โล
เฮ้ยบ้าถอดเจ็ดได้สองตัวดิ
เอ้า
กล้าเหรอ
นี่เอาตัว
แม่
มันน่าจะเยอะกว่า
เนี่ยเดี๋ยวต้องชั่ง
มึงสับให้พี่นะ
เอาตะกร้านี้ดีกว่า
ตะกร้า60เลยนะ
ใช้ตะกร้านี้เลยสีส้ม
อ้าวเดี๋ยวเทก่อนแล้ววันมึง
ใช้ตะกร้าชั่งเลย เดี๋ยวให้แม่จด
ขายไม่หมด
เอาวันนี้นะจ๊ะลูกค้า
เดี๋ยวเรา
หรือท่านผู้ชมที่อยากเห็นนะคะวันนี้
เอ๊ะจะไหลแล้วนะนู่นน่ะ
เล็บจีเลยครับ
ปลากาเราได้มาจากข่ายนะคะเป็นปลาแม่น้ำล้วนๆไม่ใช่ปลาบ่อปลาบึงนะคะ เป็นปลาแม่น้ำค่ะ
ใหญ่เล็กกว่านี้อีกพี่200อ่ะ
ปลาแม่น้ำนะคะอันนี้คืนนี้นะคะเมื่อคืนก็เท่านี้ค่ะ เมื่อคืนก็เท่านี้ค่ะ วันนี้ก็เท่านี้นะคะ สุดยอดแล้วค่ะนี่ดูกองเชียร์เยอะมากวันนี้นะคะ
อ๋อ มีใส่ให้เต็มสองตะกร้านี้แหละหน้าที่มึงไอ้อ้วน
ตะขีดบ้านเราค่ะวันนี้
ค่าไอติม10 บาทอ่ะ ดูแก้วด้วย
ตอนแรกเราคิดว่าวันนี้จะไม่ได้นะคะคิดว่าเมื่อคืนจะได้ค่ะวันนี้แม่ค้าตื่นเต้นมากเลยไม่เคยเห็นปลาเยอะขนาดนี้วันนี้
เอา ค่าไอติม10 บาท
<laughs> วันนี้นะผู้ช่วยเราเยอะมากเลยวันนี้
ปากผงเด้ นั่นน่ะ
character นะคะ character ปากกานะคะ ถ้าเธอชอบคนแสนดีก็โทษทีฉันแสนสวยว่าซันเห็นตัวดำอย่างนี้ใจดีนะจ๊ะ อร่อยอร่อยค่ะ
เขียนไม่คาวะ
อร่อยมาก เขากำลังหมั่นไส้ไหมคะนะคะอันนี้คือโลโก้ปากกานะคะ ขอโทษทีอันนี้นะคะแผนกเก็บนะคะ
เขาก็หากันแต่มันไม่ค่อยมีอย่างเงี้ย
มันไม่ค่อยมีอย่างนี้แล้ว
อันนี้เป็นปลาลุ่มแม่น้ำปิงนะจ๊ะ
มาบ้านเอาเสียงมา
บุญยฤทธิ์บุญยฤทธิ์
เอาหมดดีเปล่า
see you see you
ตัวเขาทิ้งหมดแล้ว
ไซโลนะ ไซโลไซโลขึ้นทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ ต่ำกว่านี้ไม่มีแล้ว อันนี้นะคะข่ายเราเนี่ยค่ะกิ๊กก๊อกข่ายเสียไปเป็นลูกๆแล้วค่ะ
เสียงมาสับเลยนะมึง
วัน
เก๋จังปลาแม่น้ำนะคะตาขีดนะคะที่ดังอยู่ในย่านนี้นะคะ
เฮ้ยเอาตัวใหญ่
อันนี้เราก็จะไลฟ์สดก่อนเดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นแผนกเก็บแล้วค่ะ ตอนนี้ก็คือพนักงานเราเยอะเราจ้างแรงงานพม่ามาโดยตรง
โอ้มัดไทย
ถ้าเราไม่ได้พม่าคนนี้นะคะแย่ค่ะ นี่คือทุนทรัพย์ค่ะ <laughs> กินเหล้าเลยยกได้ค่ะอย่างจับกังแท้ๆค่ะ
ดาวยังไม่มาดาวอยู่
<laughs> อันนี้ ดูนะคะท่าปลดปลาของตุ๊กแก <laughs> โอ้ยหัวเราะแบบมันลอยมากเลย ท่าปลดปลาแล้วก็ท่านั่งนี่แบบสุดยอดนี่ดูเสียนแกะ อันนี้นะคะ
ของแก้วก็แกะตรงนี้ดิ
ต่างด้าวต่างด้าว
อันนี้คือ
เนี่ยแกะเนี่ย
ต่างด้าว
เจ้าถิ่นค่ะเจ้าถิ่นค่ะ
โอ้
เจ้าถิ่นนะคะเจ้าถิ่นอันนี้คือโลโก้ค่ะ
แต่โยนไม่นู่นนี่เกงเพื่อนนั่นแหละ
โลโก้ค่ะ แม่อำนวยค่ะ อันนี้คือโลโก้นะคะอันนี้ของแท้เลยอันนี้เป็นแผนกเก็บปลานะคะ เคยเดี๋ยวยังมีอีกนะคะไม่ใช่แค่นี้นะคะ
เดี๋ยวลงมา
เนี่ย
กำลังมาอีกนะคะ อันนี้เรากำลัง
มันเต็มแล้วแก้วอันเนี้ย
ให้เห็นเลยนะคะ
ใส่นี้นี่
คือเป็นปลาข่ายนะคะเป็นปลาแม่น้ำค่ะ เป็นปลาแม่น้ำเลย อันไม่ใช่ปลาเขื่อน
ทำบ้านเสร็จ
แก้วใส่นี้นั่นเลย
ไม่ใช่ปลาบ่อปลาเลี้ยงนะจ๊ะเป็นปลาแม่น้ำนะคะ
ไปลงมันเต็มแล้วอะ
เมื่อคืนก็ประมาณเท่านี้ค่ะขึ้นวันนี้ก็เท่านี้ วันนี้แม่ค้าขึ้นเหนือนะคะ แม่ค้าขึ้นเหนือตลอดตอนนี้ วันนี้ก็ขึ้นเหนือไป
กินหมดไม่เราสองขวด
เดี๋ยววันนี้ก็มีอีกเดี๋ยวมีขึ้นเหนืออีก โลโก้เขาน่ารักมากเลยนะคะโลโก้ปากกานะคะถ้าใครจำโลโก้ได้นะคะมารับปลาฟรีเลยนะคะตลาดสดไทยพิทักษ์ เธอชอบคนแสนดีแสนก็โทษทีฉันแสนสวยเว้ย
ช่างเสร็จแล้วจะให้เทตรงไหน
อะ ช่างเสร็จ จริงๆแล้วผิดที่เนี่ยช่างเสร็จแล้วเทนี่ก็ได้
กิโลนะ
อ๋อ อันนี้อีกแล้วนะคะหาไม่พอทำกินอีกค่ะ สุดยอดเลยนะคะ สุดยอดเลยนะคะหาไม่พอนะคะทำกินอีกนะคะ
ขาหักแล้วน่ะ
เอาว่าไงนกมาดูส่งมาเกาหลีหน่อยโอ้ยค่าส่งมาซานตัวหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณเยอะเด้อพี่น้อง
ตะกร้านี้หนักเท่าไหร่
ปลาไม่แพงหรอกค่าส่งแพงค่ะ
ตะกร้าเดี๋ยวช่างที่หลังเดี๋ยวหักที่หลัง
ไอ้เสียงเรืออะไรวะ
ช่างไปก่อน
เสียงนี่
34
ส่งมา เกาหลีหน่อยครับ
34 โล
เกาหลีชอบปลาเพียสิค่ะค่ะ
เบิร์ด
เอาคนทำไปด้วยไหม
เบิร์ดเบิร์ดดูตัวเดียวดิ มันเกือบ2 โลอ่ะ
แบบว่าเอาคนทำไปด้วยไหมบางที
อ๋อ
ไอ้อ้วนใส่มาอีกนี่ใส่นี่
มีลูกค้าญี่ปุ่นด้วยค่ะ ขอคุยหน่อยคุย
ใส่พุง
ภาษาหน่อย
ไทยผู้ชายญี่ปุ่น
เอาพูดภาษาญี่ปุ่นหน่อยทักทาย หน่อย ขอทักทายภาษาญี่ปุ่นหน่อย
เอาเถอะ
เอาเถอะ
ไปอีก
เอาใส่อีกเดี๋ยวเอาให้พอใจเลย
เอาพยางน้ำปูป่ะเลย พยางก่อน
ไม่ต้องปูเดี๋ยวล้างนี่ไง
ไหนอะไม่เห็น
กองตรงนี้ก็ได้เพราะเดี๋ยวล้าง
อ้าว
ใส่
สาวๆเห็นถูกใจเลยอะ
ฮะ
เสียบ้านอะ
อ๋อ
60
เสียบ้านเหรออันนี้คือ เราจ้างมาพิเศษเลยนะคะวันนี้
เกี่ยวข้าวไม่มีป่ะ
ทูบาสนะคะทูบาสโอ้โห ทูบาสขอตัวสิขับรถมาที่บ้านเลยนะคะครัวบ้านป่าเลยค่ะฉันธนา สนทนาตอนนี้เรากำลังเทรนนิ่งเด็กนะคะ
อีก
อันนี้นะคะต่อกิโลนะคะ หนึ่งตะกร้าเราก็จะอยู่ที่ โห
อีก
เดี๋ยว เกือบ45ละ เอาให้ได้ฮะ
เหี้ยอะไร
ใส่ตัว เราชั่งตะกร้าหนึ่งประมาณ45กิโลนะคะ
เลยแล้วแก้วมันหล่น
เอาวางไป
เดี๋ยวชั่งให้ได้ชั่งให้ได้45ต่อเที่ยว
ก็จดเลยนี่เอาเท่าไหร่
เดี๋ยว
มันลื่นมันลื่น
เอาให้ได้45กว่านี้ก็ได้ ตัวหนึ่งป้า45น่ะจบเลย
ก่อน
นี่นะเอาตรงนี้เลยเนี่ย ตรงนี้เลย
เนี่ยดึงข่ายถอยหลังมา
ดึงข่ายมาดึงข่ายมา
ดึงข่าย ไปดึงผ้าอีก
ตอนนี้ลูกค้าจะตีกันเองเอาตรงนี้เลยค่ะ อันนี้หนึ่งตะกร้า45นะคะ อยู่ประมาณ45จ้ะ อันนี้เดี๋ยวเราไลฟ์ให้เห็นเลยเนาะ เมื่อคืนก็ขึ้นเท่านี้ค่ะ แต่ของเมื่อคืนหมดแล้วเนาะ เราก็จะมีวันนี้แล้วก็เดี๋ยวจะมีมาอีก คาดว่าวันนี้ก็อยู่ประมาณ อยู่ประมาณ
มันลอกมาแล้วเลยเนี่ย
ตะเลียวแล้วขาวขวดหนึ่งคนเทา
ๆลงทิ้งไว้ไง
ไม่กลับมาแล้วครับล่องกลับมา
นี่ค่ะ ดูนะคะ มือสังหารค่ะ จริง ๆ แล้วไม่ใช่โจ้ถุงดำนะคะเลียว
นี่ โจ้ถุงดำจะบ้าถุงยาง
ปลาขึ้นเยอะนะคะ จะเป็นปลา
เนี่ยบ้าถุงยาง
อันนี้คือแผนกปลดก็ปลดนะคะแผนก
ไม่ใช่ใครไม่บอกว่าโจ้ถุงดำนี่แหละ
ใส่มาใส่มา
อีก45ยัง
ยังอีก
10 โล เบา
ๆจากหน้าต่างปากเปล่า
40ก็ได้มั้งตรงนั้นน่ะทำไม15ดู
เอา40ดีกว่า
ไม่
นั่นแหละก็จดแล้วจดได้
45เนี่ยใส่ไม่อีกสิ
ใส่ไม่
อีกดวง
ไม่ถึงตัวเอามาอีก
เอา
มาอีก
ตัวเล็กมันลื่นเข้าใจไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
พอแล้ว
อีกตัวนึงตัวนึงตัวเดียวพอมาโยนนี่เลย
มา
45
45 45 90
อันนี้90 โลไปแล้วนะคะ
เฮ้ยมีหลงว่ะ
ไม่เป็นไรลงไปเลยลงไปเลย ไม่เป็นไร
ใส่นู่นดิโอ้โหใส่ไหนก็ได้ตะกร้าว่างใส่เลย
คนละตะกร้าเลยใครเต็มก่อนก็โอเค
โอ้โหเหมือนวัดเอาแล้วมาดิ เอาที่มาใส่กินเลยครับ
อันนี้ 2 ตะกร้าแล้ว 90แล้วนะคะเดี๋ยวไม้อีกค่ะ
ปลาพวกนี้
เต็มหัว
เดี๋ยวมีไม้อีกแล้วก็
ไส้ เดี๋ยวมันเป็นไส้นั่นว่าไม่มีไส้ดินใช่ไหม
ลูกเรือยังไม่ขึ้นนะคะ
ครับผม
ไส้ดินไม่มีใช่ไหม
อันนี้ยังไม่ได้แกะ
ไม่มีเลยครับป่า
เออเนี่ยอย่างเงี้ยเขากินกันเนี่ยไส้อย่างเงี้ย
อันนี้ก็ยังไม่แกะ
ใต้ดิน
ถ้าเป็นไส้เป็นพวกผักพวกใบไม้อะไร
อันนี้ เราก็แล่ให้ลูกค้าเห็นแล้วเนาะ
อันนี้
อันนี้ทำเลยค่ะอันนี้ก็กินดิบค่ะคนเนี้ย
ทำเลยครับแรก ลาบปลาเพี้ยวันนี้ลาบปลาเพี้ยเมนู
อันนี้ลาบมาเพียนะคะ
กุ๊กมาจากโตเกียวเลยครับ
เนี่ยจุกมาจากโตเกียวนะคะ คนแกะปลาน่ารักจังว้าย
ใครตาถึงวะ
มีคอมเมนต์
สั้นสั้นสั้น เมียผู้ใหญ่หมู่ห้าว้าวมีคอมเมนต์ด้วย
มีคอมเมนต์ด้วย นายดีนะนายดีนะ
พรุ่งนี้ออกสลกบาทค่ะ ออกสลกบาทค่ะพรุ่งนี้แล้วก็เราจะมีออเดอร์อ๋อ
มาทำไมเต็มเร็วแก้วไอ้อ้วนมึงสู้ไม่ได้แล้วเร็ว
พรุ่งนี้ไม่ใช่ค่ะพรุ่งนี้ตลาดตะส่วนค่ะ
เอา เร็วไอ้อ้วนมึงสู้ไม่ได้แล้วไอ้อ้วนมึงช้าแล้ว
ขอโทษนะคะ อันนี้คือ
ไอ้โอ้ยแกกว่าช้าแล้ว
ให้เด็กเก็บปลาแข่งกันนะคะตอนนี้เราก็จะไปเอาออกแบบทำไวให้ได้อะไรเงี้ยทำดีทำได้เลย
เอาเร็ว หล่นไปแล้ว เฮ้ยจิมไอ้จิมไอ้จิม10 บาทเว้ย
ไอติมนะคะจ้างไอติม10 บาทค่ะสองคนนี้
เร็วเร็ว
เด็กทุกคนมีค่าแรงนะคะวันนี้
เรื่องของเรื่องกินไปแล้วด้วย ไอติมสองโอ้โห กินไปแล้วด้วย
วันนี้ก็อยู่ประมาณ
เอาโบก่อน เอาว่า
200-300 โล คาดว่าจะถ้าเช้านี้คาดว่าก็จะประมาณ 500 โลได้
บ้านอาจารย์
เอ๊ะใส่เอง
บ้านอาจารย์มาใส่ดิ
แขนสองตัว
คือมาเรื่อยๆนะคะ
3-4 ตัวเนี่ยลูก
เอา เอามานี่เอามานี่ก่อน
คาดว่าจะมาเรื่อยๆอันนี้อ๋อเนี่ยอันนี้คือลูกเรือเราอีกหนึ่งคนนะคะวันนี้
เนี่ย
แบตเอาให้ไอ้อ่างสองตัวดิ
เอาเท่าไหร่อ้าวดูยัง
อ๋อเดี๋ยวไอ้นี่อีกจ้ะ
นี่ด่วน
ไม่เป็นไร
อันนู้นเลยตรงนี้ยังไม่ได้ชั่งน้อง
นี่เลย
มัน วางลาบใส่เรือเอาเรือไปอ่ะอยู่บางไฟดูดิ สองตัวพอ
มันเบลนมันเบลน
เกิน
เออ
กิน
ใช่แล้ว
โอเคนะคะเดี๋ยวเราขอยุติการไลฟ์สดเพียงเท่านี้หน่อยนะคะเพราะว่าแม่ค้าจะเก็บปลาแล้วค่ะ
มาปั๊บ มาปุ๊บ
ไปไหน
ยกมันนู่นเลย
ไม่ต้องไม่ต้อง